ต้นนี้ก็ งามแน่ อยู่ ชมต้นทุเรียน เนี่ย งามก็ส่ำนี่ สิว่าจั่งใด เอาหยังใส่ สั่งมาให้แน่พี่น้องเอ๋ย ต้นนี้ก็ไคอยู่เนี่ย ต้นนี้บัดป่งยอดแน่ ยอดอยู่ ต้นนี้ติตายแล้ว เฮ็ดจั่งใด ต้นนี้ก็ งามอยู่เนี่ย มันคือบ่ป่งยอด สแลมบ่ ต้นนี้ตายแล้วพี่น้องเอ้ย ต้นนี้ตายแล้ว ในสองต้นนี้ก็ เนี่ย สองต้นนี้คือสูงเกโรสิ เบิ่งต้นมะเงาะ ต้นมะเงาะคือใบแห้งแท้ ต้นเงาะ ต้นละมุด หมากละมุด กำลังสิงาม ทุเรียนตัวนี้สิรอดบ่รอดเนาะ ต้นเงาะ ต้นเงาะอยู่ ต้นเงาะต้นหนึ่ง เอ้า ต้นนั้นหมากกระท้อน หัวโป่งยอดจ้ำ โอ้ย ต้นเงาะต้นนี้ กำลังโป่ง นี่เงาะ เงาะอีกต้นหนึ่ง นี่เงาะ เงาะต้นนี้ เขียวดี ต้นนั้น ต้นนี้ก็ เขียวอยู่ ต้นนี้น้ำโหง ต้น นี่แหละพี่น้อง ต้นไม้ก็ได้